สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะคะ วันนี้วันที่ สิบสาม October นะคะ เริ่มต้นที่ Time Frame Daily นะ ราคาทองคำที่ Time Frame Daily นะคะ ยังเกาะกลุ่มอยู่ใกล้ๆกันเลยกับเมื่อวาน คือราคาใกล้เคียงกันกับเมื่อวานที่เราเริ่มดูเลยนะ คือเคลื่อนไหวอยู่ใกล้ๆกับ resistance ที่ หนึ่งเก้าสองหนึ่งจุดศูนย์สาม นะ เมื่อช่วงเช้ามีการเปิดแท่งลงมาใต้ หนึ่งเก้าสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสองหนึ่งจุดศูนย์สาม อยู่นะคะ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่จบแท่งอะ แต่ว่าถ้าดูแรงกดจากที่ Daily นะที่มันแบบ ก็แรงกดเนี้ยมาตั้งแต่วันศุกร์แล้ว แล้วก็ราคาเหมือนกับว่าขึ้นมา test resistance นี้ แล้วก็ยังแบบว่า ยังม้วนกลับลงมาใต้มันอยู่ มันก็มีโอกาสที่จะถูกกดดันให้ลงมากขึ้นนะ อันนี้คือมุมมองที่ Daily นะคะ เทรนถึงแม้ว่าจะเป็นขาขึ้นอยู่แต่เทรน ซี ซี ไอ นั้นบ่งชี้ว่าวันนี้แรงซื้อมันหมดนะคะที่ Daily แล้วก็แรงขายมันเริ่มก่อตัวมาแต่มันยังน้อยอยู่ มันก็เลยยังไม่มีแรงกลับเข้ามาในกรอบ เพราะฉะนั้นมันเป็นช่วงตัดสินใจหรือว่าเป็นช่วง sideway อยู่ว่า มันจะยืนเหนือ หนึ่งเก้าสองหนึ่ง หรือว่ามันจะกลับลงมาก่อนนะคะ แต่มุมมองถ้าเห็นแรงซื้อมันเริ่มตกเนี่ย มันก็เริ่มที่จะมีความเป็นไปได้สูงเหมือนกันที่ราคาอาจจะกลับเข้ามาในกรอบได้นะคะ เดี๋ยวมาเช็คที่ time frame ย่อยนะคะ ที่ time frame เอช สี่ นะคะ ตั้งแต่เมื่อช่วงเที่ยงๆราคามีการ ถูกกดดันให้ทะลุแนวเอ่อ จะเรียกว่า support หรือ resistance ก็ได้นะคะ ที่ หนึ่งเก้าสองหนึ่ง ถึง หนึ่งเก้าหนึ่งแปด โซนนี้นะคะ เป็นเริ่มใกล้ที่จะซ้อนกันนะ มันทะลุลงมาแล้วเมื่อช่วงเช้า แล้วทีนี้มันก็เอ่อลงมาได้พักหนึ่งราคาก็ย้อนตัวกลับนะคะ สัมพันธ์กับที่ เอช สี่ อ่ะ ตอนนี้มี blue dot แล้วอยู่ข้างล่างนะคะ มีตัวกดดันให้ราคาย้อนขึ้นไปนะคะ แต่ถ้าดู overbought oversold อ่ะ คือข้างล่าง ถึงแม้จะมี blue dot แต่มันยังไม่มีสัญญาณของ oversold นะ แล้วราคาค่อนข้างที่จะทะลุลงมาแนว support ที่ หนึ่งเก้าสองหนึ่ง กับ หนึ่งเก้าหนึ่งแปด เนี่ยลงมาได้ระดับหนึ่งแล้วเนี่ย มีโอกาสเหมือนกันว่า ถ้าจบแท่งสี่ชั่วโมงแล้วราคายังปิดใต้ หนึ่งเก้าสองหนึ่ง หรือ หนึ่งเก้าหนึ่งแปด อยู่ มีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวลงต่อได้นะคะ แต่ว่าณปัจจุบันเองเนี่ยราคากำลังเป็นแบบนี้นะคะ คือปิมปิมอยากจะเป็นขาลง แต่ turn มาเป็นขาขึ้นอยู่ประมาณนี้ คือเมื่อช่วงเที่ยงเอ่อ แรงแรงขายมันก่อตัวมานะคะ แต่ว่ามันเริ่มพักตัว แล้วทีนี้แรงซื้อก็เริ่มก่อตัวมาน้อยๆ คือแรงซื้อยังไม่เต็มนะ ตอนนี้แรงซื้อกับแรงขายเนี่ยเท่ากันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นราคามันก็เลยเป็นลักษณะของการ sideway อยู่ แต่อาจจะเป็นกรอบ sideway ที่ค่อนข้างกว้างนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูใน time frame เล็กนะว่ามัน sideway อยู่ในช่วงไหน ที่ Time Frame เอช หนึ่ง นะคะ เมื่อช่วงเช้าปรับตัวลงมาค่อนข้างแรง แล้วทีนี้ก็มาติดอยู่ที่ support ใหม่ล่าสุดที่เขาสร้างขึ้นมาคือ หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์จุดสองห้า นะ ก็มีสัญญาณกดดันให้ราคาย้อนขึ้นนะคะ เหมือนเป็นการปรับตัวขึ้นไปทางเทคนิคนะคะ ขึ้นไปค่อนข้างสูงอยู่ทีเดียว ตอนนี้เริ่มสร้างกรอบย่อยนะคะ ก็คือระหว่าง resistance ย่อยที่ หนึ่งเก้าสองห้า นะ คือแบบมันสร้างสูงขึ้นมานิดนึง กับ support ที่ หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ นะคะ ราคายังวิ่งอยู่ในนี้อยู่ แต่ถ้าเราเห็นสัญญาณของ overbought oversold ที่ เอช หนึ่ง คือก่อนหน้านี้มันมี overbought ข้างล่างยังไม่เป็น oversold ก็อาจจะย้อนขึ้นไปพักหนึ่ง ก็มีความเป็นไปได้สูงที่ถ้าราคา test resistance หนึ่งเก้าสองห้าจุดสามสาม อีกรอบหนึ่งแล้วไม่ผ่านเนี่ย มีโอกาสที่ราคาจะย้อนกลับลงมาใหม่ได้ค่อนข้างสูงค่ะ เทรนด์ที่ เอช หนึ่ง เป็นขาขึ้นแล้วสัญญาณเทรนด์ ซี ซี ไอ นั้นบ่งชี้ว่าตอนนี้แรงซื้อมาเยอะเลย แล้วก็แรงขายมันพักตัวนะคะ มันก็เลยทำให้ราคามันย้อนกลับขึ้นมาค่อนข้างแรงนะ ลงไปเท่าไหร่ก็กลับขึ้นมาเท่านั้นนะประมาณนั้นเลย แล้วก็อยู่ที่เดิมที่เราติดอยู่เมื่อวาน อ่า เห็นแล้วนะภาพรวมว่ามันติดอยู่ในกรอบนี้ แต่ถ้าดูสัญญาณ Overbought Oversold คือมีความเป็นไปได้สูงที่จะ test หนึ่งเก้าสองห้า อีกรอบนึง แล้วตามดูก่อนว่าผ่านไหมนะคะ แล้วแรงซื้อแรงขายใครจะเข้าก่อนที่ time frame เอช สี่ ประมาณนั้นนะจ๊ะ เพราะว่ามาดูที่ เอ็ม สามสิบ ละลงยังไม่สุดนะ แต่มีการขึ้นมาสร้าง balance ของราคา เอ็ม สิบห้า ก่อนหน้านี้ balance กันสองฝั่งแล้วขอย้อนกลับนิดนึงนะคะ เพราะมีตัวกดดันอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น key ของมันก็จะอยู่ที่ time frame เอช สี่ นะว่าถ้าจบ time frame เอช สี่ แล้ว ราคาสามารถปรับลงมาใต้ หนึ่งเก้าสองหนึ่ง หรือว่าใต้ หนึ่งเก้าหนึ่งแปด ได้อีกครั้งหรือเปล่า ถ้ากลับลงมาใต้นี้ได้มีความเป็นไปได้สูงที่ราคาจะปรับตัวลงต่ำกว่านี้นะคะ ถ้าปรับตัวลงต่ำกว่านี้ไปได้ถึงไหน เดี๋ยวขอเช็คก่อนเอ่อ เลเวลถัดมาที่ราคามีโอกาสลงมาถึงได้นะคะ ในเคสที่ time frame เอช สี่ นะ แรงขายชนะแรงขายเข้าก่อนนะคะ เลเวลถัดมานะคะ ก็จะเป็นที่เดิมคือที่ หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ ถัดมาที่ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ นะคะ เลเวลถัดมา และต่ำกว่านั้นก็คือ หนึ่งแปดเก้าสาม นะจ๊ะ อันนี้คือมุมมองของวันนี้ แต่ถ้าในเคสที่ time frame เอช สี่ แรงซื้อชนะแล้วแท่งถัดไปยังปิดตัวอยู่แถวโซนเหนือ หนึ่งเก้าสองหนึ่ง ได้นะคะ ราคาก็มีโอกาสขึ้นไปต่อได้นะคะ resistance ถัดไปที่มันจะขึ้นไป test คือ หนึ่งเก้าสาม สาม แล้วก็ไปต่อที่ ถึงตรงนี้นะจ๊ะ วันนี้คือ หนึ่งเก้าสี่แปด อันนี้คือมุมมองของราคาทองคำที่เป็นไปได้ในวันนี้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมติดตามข่าวสารประกอบนะคะ เพราะเรื่องคุมเครือเรื่องคุมราคาทั้งหมดคือตัวข่าวของมาตรการกระตุ้นของสหรัฐนั่นแหละนะจ๊ะ เทรดด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะคะ ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ